ดอกแค่เนี่ย
เฮ้ยดอกแคดอกเล็บไม้
ดอกเล็กมากนะ
คนไทยเพิ่นเอิ้นดอกลิ้นฟ้า ว้าสูงแท้ เอ้ยบ่ได้จังยอดเลยมัน
ใครแน่แต่บ้านเฮาบ่มีงูเหลือม คันมีงูเหลือมสิข่อยบ่กล้ามาเด้อ
อืมจักแหละ
จักแล้วแหละ
เฮาบ่เห็น
บ่ค่อยเห็นเลย
เปิดภาพออกมามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย สิเข้าป่าไปดงพุ่นแหละมื้อนี้ ลงท่าลงทงหาหน่อไม้หน่อมัน เอ๊ะ ยามต้อนพี่น้องเอ้ย
ถืออยู่ได้
ถืออยู่บ่ มื้อก่อนนั้นมาไล่คุบสิเว้าบ่เนาะ
ปลาเค็งหรือกระปูอันนี้เนี่ย
เห็นไหมเอาถุงยาง
ปลาเค็งปลาเค็งก็มี
ใส่ถุงยาง ไปแต่เช้าแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน
โอ้น่ะป้อพี่น้องเอ้ย ปลาบืนเนาะมื้อฝนตกนะ
ดีเท่าถือถุงยางมานำเนาะ จักโต
กระปูได้
บ่มีปลา
มีปลา ปลาเค็ง
ปลาเค็งหรือว่าปลาหมอ
โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่อะไรปลาเค็งนะ
ไหน
ดีคือ อ๋อมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาเค็งนะ
โอ้ยกระปู
ตัวอ่ะตัวใหญ่อะไร
มัดไหม แยงนะคือบ่มัดแยง
ปลาเค็งตัวใหญ่แต่ก็คือตัวนี้น้อยนะ เอ๊ะมันได้กลมกินบ่
หากินมานแท้มัน ได้ปลา <laughs> บอกพี่น้องหน่อยสิไปสิไปทางไหนมื้อนี้
เข้าป่าเด้อพี่น้องเอ้ย
เข้าป่าหาหน่อไม้หน่อมัน
เข้าป่าไปฮักหน่อไม้แต่เช้าเพราะว่า อ่าสิหาของฝากไปให้อัน ทางอ้ายอยู่อยู่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย
อดีตเคยลาวบ่
แม่น <laughs> แต่ว่าเฮาก็ยังนับถือฮักแพงกันคือเก่า ถึงว่าความฮักของเพิ่นสิบ่มั่นคงเนาะ แต่เฮาก็ยังพอได้ อ่า เวลา ฮักแพงฮักถือฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาหน่อไม้ ไปให้เพิ่นกัน
เข้าป่าตื่นมาก็ไปเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิไปห้วยไปห้องพุ่นแหละ
หน้ายังพอได้ช่วยค่ะ
เอาเข้าแล้วคือซุกอยู่กลาง <laughs>
อืมเขากับไปหน้าแต่เช้าแท้
เกี่ยวข้าวแล้วบ่
เกี่ยว
ไปน่าจะเช้าแล้วอุตส่าห์เพื่อจะไปช่วย ใช่ไหม
เอาป่าเธอนี่ เดี๋ยวออนคอยที่เราคุดเลิกอ่ะ เข่าค่ะกะลิเสียมกะ
เลิกบ่ยัก ขุดจิโปมพี่น้องเอ้ย คนขุนได้เท่าแมลง
โอ้เลิกกะลีอันนี้นะ ได้เลย
ใช่ว่าขุดขัดเลิกสิขุดเลย
เห็นฮะมืดแล้ว เห็นหูฮะ โอ้ยไปทางไหนเลย
โอ้ยสีเข็บใส่มือเด้อ ดินทรายมันขุดลึก
เนาะ พูดจะหวยว่านี่คุณตื่นเอา นี่
ไหน
นี่
แม่ไข่ด้วย
ตัวผู้
ตัวผู้ เอาบาทบุป่าไปเด้อบาท เข้าไปดงแล้ว ได้ดอกหาของปุ๊บบ่เป็นนี่ คือว่าแล้วเนาะคนเอาคนฮักเอาบ่มีกันแล้ว ลงพุ่นกับลง ทางไหนเจ้าเคยเอาแทน อ๋อมืดมืด <laughs> มาแต่เช้าแต่เช้า ในดอนนั่นหมุนเอาแล้วตัวไหน โอ้ ยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าโพด โอ้แม่มินตาหมุนดอน ยังบ่เห็นฮอดอันหน่อไม้มันมืด บ่เห็นหุ่ง แม่มินตาพาเฮ็ดแล้วมัน
ท่านบ่ทันเด้
ย่านบ่ทัน
บ่ทันผู้คนไปกรุงเทพไป
ย่านบ่ทันผู้เพิ่นไปกรุงเทพ ของฝากของฝากจากบ้านนอก
ของฝากจากว่านอกกันแน่นี่แหละนะอ่ะใส่กระสอบ มีแต่โซ่อันมีแต่อันอันบึกๆเลยได้จ้ะ
คือบ่ฮักแน่
ลืมเอามีดมา
โอ้ย ยุงกินแล้วบัด ไปย่างลงมันนะ
หอยนี่เลยของ ใส่ที่ด้วยก่อน
โอ้ไปพี่เลยเลยเนาะไปห้วยดำ อันนี้สิเป็นลำตะคองพี่น้องเอ้ย
น้ำห่วย
บ้านเราก็เอิ้นห้วยแล้ว
เออคือกัน
เอาพอต้มพอแกง
หาสัตว์ป่าได้ไปซ่อนนะ หาสัตว์ป่าเด้อ
หาสัตว์ป่า สัตว์ป่าคือหน่อไม้วะ
ใส่กระสอบ
ขึ้นเนินได้พี่น้องเลย อุ้มอุ้มก่อน นักกล ยุงกินพี่น้องเอ้ย มันยังมืด ถ้าว่าแดดออกแล้วก็สิไข่อยู่ หักแล้วแอบเลย ถิ่มเสียมแล้วบาด
สาวมาน้ำเสียม
หน่อไม้เหี่ยวดินเนาะ มันโบแมนแบบว่ายอดมันป่ง ใช้ตอนนี้ เบิดแล้ว ได้แต่เหี่ยวดินเป็นตาอันให้เพิ่นต้มเยอะ
โอ้แต่ซี่ได้ต้ม
หอมดิ ของฝากจากอันแม่มินตาคือโอ้แปลกแท้ <laughs> จีโปมในพร้อมนะพี่น้องเลย
แต่จีโปมพร้อมโมเมนต์เต็นไม้หรอกเนาะป่ะ
พอดีว่าคนในบ้านเขาไปเฮ็ดงานกับเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็เลยฝากไปน้ำเพิ่นพี่น้องเลย
เลยฝากไปสบายแน่
เราฝากไปซะนี่นี่ก็ย่ามันเน่า
ได้แล้ว
เพื่อฮอดพอดีเสียหมดเลย
จีโปมเพิ่นสิเนาะที่เรา
ตั้งใจหาแต่เช้าได้มื้อนี้ <laughs> ยังมืดอยู่
เพื่อนมไทยโดยเฉพาะ
เพื่ออ้าย
เพื่อ
อยากให้เพิ่นได้กินของธรรมชาติบ้านเฮาอะนะ
เพิ่นหลายเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นเพิ่นก็บ่มีแล้วของที่หั่นน่ะเนาะ
ถ้าคือฤดูแล้งนี่ก็ถ้าว่ามันมีนี่ก็เป็นตาหาไปต้อนอยู่พี่น้องไปหาไปฝากอยู่ ก็หลายคนอยู่อยากให้เพิ่นได้กินของบ้านเฮาหั่นน่ะ แต่ว่ามันก็ลำบาก หามันบ่ค่อยมีฤดูแล้งนั่นนะ
มันก็บ่มีฝนฝนบ่ได้ตกมันก็บ่ออก
แต่ว่าช่วงนี้ยังพอได้แต่นี่ก็เริ่ม อ่าบ่อยากกันนั่นเลยเด้บ่อยากออกเลยได้หน่อไม้ก็ได้ เป็นจิรอจิโปมนี่ก็บ่อยากมีเลยได้ เพราะมาเข้าดอนหกนี่บ่บัด โอ้เขาเพิ่นนี่ก็บ่งามปานใดเนาะ ภาพก็อาจสิสั่นแน่พี่น้องเอ้ย ก็หลายมื้อทั้งบรรณาก็บ่ได้ลงคลิป
ดอกแค่เนี่ยแค่
เฮ้ยดอกแคดอกเล็บไม้
ดอกเล็บไม้นะ
คนไทยเพิ่นเอิ้นดอกลิ้นฟ้า
มาลวกกินกับอันน่ะป่นปลาเค็ง <laughs> เอาใส่นี่เลยปะ
ใช่แล้ว โอ้ต้นนี้ ดอก
อ๋อเป็นดอกกำลังเป็นดอกเนาะ
ดอกลิ้นฟ้า
อ๋อหลายเยอะ มันหาว่ามีถุงยางใส่ต่างหากเนาะ
ใส่กันให้เป็นไงเหมือนจะคบกัน
งามค่ะมีแต่ดอกงาม
พาไปทางไหนเด้ พาขับป่าเขาดอนได้มือนี่ <laughs> ชมธรรมชาติ เห็นอยู่ แดดเริ่มออกแล้ว นี่หน่อไม้แม่
ไม่ได้ข่าวว่างั้นเห็นเนาะ
กลายไปใช้เบิดตัวนี้นี่ออกไปนี่ก็เบิดทุกบาท
คนฮักเลย
ข้างหน้าเด้ เห็นคนฮักเอาใหม่ๆได้เนี่ย
ยันแต่คนฮักและโดน
เมื่อวานนี่ไปจ้ะ การมาไปที่คนฮักแล้วทางหน้าฮะนี่
อันนี้จะหาได้
เขากวาดล่างไปแล้ว ลงไปดอนนี่ก่อนบ่
โดน มันเจอเลยนะ
อืมยังเศร้าอยู่
เจอเครื่องห่วยนะ ดอนนี่ยังพอหา เพื่อนทางนะเห็นอยู่เนาะ
วันนี้แม่มินตาผ้าขาวดอนพี่น้องผ้าขาวอันดงเด้อ ผ้าขาวดงผ้าพี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะเบิง <laughs> ธรรมชาติ สิบ่ลงป่าบ่เนาะพาไปที่บ้าน บ่ได้จักยอดเลยเนาะ ให้คนไปวิทย์ก่อน ไป บ่มี อ๋อสูงแท้ อึ๊บ เอ้ยบ่ได้จักยอดเลยมัน บ่มีป่ะนั่น
เจอน้อย น้อยเอง เห็นดอนนี้ก็นะ
พาหมุนอีกแล้ว อ้าตัวแม่มิตาหมุนอยู่ พกเลยพี่น้องเอ้ย จนว่าจักทางไป ยามนี่อันใบไม้ปงเด้ มีอยู่บ่ บ่มีว่าซั่น บ่มีไปเอาทั้งได้ หน่อไม้ หนีไม่รอด โอ้ยขับอ่อนแท้
อ่อนจังได้เอาแข็งมันก็แข็ง
น่าจะขุดลงอีกนะ สิออกเมื่อเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย สิออกเมื่อแล้วบัดนี้ เพราะว่า ค้นหาเลยพี่น้องเอ้ย หากินแบบสบายสบายสไตล์บ้านนอกพี่น้องเอ้ย แบบไม่ต้องซื้อ หากินหน่อไม้หน่อมัน
นะคะ
สิพากันออกเมื่อก่อนบัด ได้อยู่พ่อแกงนี่แหละ เพราะว่าค้นหาเมื่อวาน เอามาอ่าบ่ทัน เขาเจ้าหาก่อน บ่มี มาเสียมสิถือ
ไป หาว่าอีกกันนี่กัน
หมกคานไปน้ำมันนี่แหละ ได้อยู่ถึง สุดยอดเลย
แบบนี้ได้แกงแซ่บ
โอ้ยเปรียบเทียบใช้อันฤดูแรกนี่แห้งอ่าบ่ บ่ได้จักดีเลย ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอ้ นี่ครับ คันสิให้เมียมาผู้เดียวกับเพิ่นญาติมาแต่เช้าพี่น้อง
มันผีหลอก ย่านเราย่านเราแน่เลยเนาะ
แต่มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวในก็เลยมา จุ ยันฝนตกเพราะว่าครึ้มเด้ เมื่อก่อนตกห้ามเข้า
ว่าแต่มันเห็นแล้วมันบ่ไปนะ
หน่อไม้ใช่สิเคยปบเนาะ เห็นแล้วก็คือเอาได้อย่างเดียว
เอาบ่มีอันนั้นเนาะเอาผ้า
ฮักเอา
ผัดจะได้บ่ของ
เอามาสอบมาอยู่เพื่อนมันแล้วฮักถิ่มเขาก็สอบ
เก่านะ วัดแล้วบ่
เบิดไป
อ่า
ดอกเล็บไม้ได้
ยาละพอแล้วปะ ได้หลายละ อ้าหกอะไร ไอ้เพิร์ดบ่อยากมาลุยป่าน้ำเฮาบ่แบบนี้ <laughs> กินฮอดไอ้เพิร์ดเด้ผ่านลุยป่านี่
เดี๋ยวมาธรรมชาติมันเรื่องมางาน
ดอกมังเล็บไม้ก็หลายหลาย
อ๋อเป็นจำปาง
หกอะไรนี่ ใครแน่แต่บ้านเฮาบ่มีงูเหลือม คันมีงูเหลือมสิคอยบ่กล้ามาเด้อ
มีอยู่จักแหละ
จักแล้วแหละ
เอาบ่เห็น
หากบ่ค่อยเห็นเลย อ้าตะ โอ้ย น้ำหยาหยบพี่น้องเอ้ยบ้าน <laughs> โพดโพดดิน้ำหยาหยบ
นะก็สิประมาณนี้พี่น้องเลยเบิ่งดูหน่อไม้ได้หลายบ่ของเฮา
ครึ่งกระสอบ ก็ถือว่า นักเต๋อเพื่อละถือไปก็ได้ หากโมเมนต์หน่อไม้ไรหน่อไม้บง
ไป
หน่อไม้บงก็แค่พิการหน่อไม้ไรมันไกลขนาดไม่ได้ไป